ร้านร่มหว้าก๋วยเตี๋ยว10 บาทค่ะ ตั้งอยู่ตำบลไร่สะท้อนค่ะ อยู่ตรงข้ามกับตโนดยักษ์ ถ้ามาจากกรุงเทพจะมาทางแมคโครค่ะ ถ้าผ่านแมคโครแล้วจะมีสะพานกลับรถค่ะ ขับตรงมาเรื่อยๆ จะมาเจอสี่แยกไฟแดงของวังบัวค่ะ แล้วก็ขับมาจะเจอโรงพยาบาลบ้านลาด ขับมาอีกนิดนึงก็จะเจอป้ายร่มหว้าก๋วยเตี๋ยว10 บาทเลยค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวไข่นะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมึกยัดไส้ค่ะ แล้วก็ก๋วยจั๊บหมูกรอบของที่นี่ค่ะ พวกข้าวแกงก็มีค่ะ ข้าวแกงเป็นถ้วยอะค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสั่ง แล้วก็พวกปีกไก่ทอดก็มีค่ะ ก๋วยเตี๋ยว10 บาทก็มีลูกชิ้น มีหมู มีตับ ถ้าเป็นต้มยำน้ำใสก็มีถั่วมีกุ้งเหมือนกันค่ะ ถ้าสั่งพิเศษก็25 บาท ก๋วยจั๊บก็10 บาท มี20ก็กินได้2ชาม 2ชามก็อิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่หนูให้เยอะ รสชาตินี่ถ้าว่าลองชิมดูบางคนไม่ต้องเติมเลยค่ะ มันมีครบเครื่องอยู่แล้ว สูตรโบราณค่ะพี่ อร่อยค่ะ <laughs> เปิดทุกวัน 10 โมงค่ะ ถึง 6 โมงเย็น ของสดตลอดค่ะ สดทุกวัน ส่วนมากมาจะสั่งก๋วยเตี๋ยว น้ำตกกับต้มยำค่ะ ของที่นี่ เยอะค่ะ มาทั่วไปค่ะ คนละแวกนี้ด้วย แล้วก็คนหมู่อื่นด้วยค่ะ ขอฝากร้านร่มหว้าก๋วยเตี๋ยว10 บาทด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มีร่มไม้ มีเสียงนกร้อง มีลมพัดค่ะ ราคา10 บาทนะคะ พิเศษ25 บาท รสชาติอร่อยนะคะ ลองมาชิมดูค่ะ เพจ Facebook ของร่มหว้าก๋วยเตี๋ยว10 บาทค่ะ อยู่ตรงข้ามลูกตาลยักษ์ของตำบลไร่สะท้อนค่ะ